เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic Dimension ปี 02 รถบ้านๆเดิมๆ สภาพดีมากสมบูรณ์พร้อมใช้ สีสันยังเงางามครับ เดิมๆบางๆ บอดี้ดีไม่มีชนหนัก พร้อมเดินทางไกลได้สบายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ เจ้าของรับประกันชุดโอน 30 วันด้วยนะครับ สบายใจหายห่วงไปเลย ห้องเครื่องเดิมๆ สะอาดภายในเบาะหนังสวยเดิมเช่นกันครับ เดิมทั้งคัน กับราคาเพียง 49,999 บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้มครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน รถยังสวยอยู่เลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ